ทำอะไรอ่ะ เธอ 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 ทำไมจะต้องมานอนยุ่งจังเลย พอจะทำงานแล้วก็ยุ่งจังเลย ยุ่งนะ <laughs> ยุ่งจริงๆเลย ทำไมเป็นแมวยุ่งแบบนี้ฮะ แล้วก็ มือเดียวถ่ายไม่ถนัดซะด้วยนะ แต่ทำโทรศัพท์ตก ห้าม ห้ามยุ่งนะ หลบไปหน่อยได้ปะ จะทำงานเนี่ยหลบไปหน่อยได้ปะ เธอหลบไปหน่อยได้ปะ เธอ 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 เธอหลบไปหน่อยได้ปะ อย่า ตีแมว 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 ตีแมวดื้อ ดื้อ นี่แน่ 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 เอ้ย แมวตายแล้ว ตายแล้ว ใครดื้อ ดื้อใช่ไหม คนดื้อนี่ จริงๆเลย โอ้ย เจ็บมือ เจ็บแขน